สวัสดีเจ้าวันนี้นะเจ้าน้องยูริจะพามาเก็บ ยอดหมานางแก้วในวันนี้นะเจ้า มาผัดเจ้าตามคุณยายไปเลยเจ้า เพราะว่านี่เป็นสวนของคุณยายเจ้า ถึงแล้วนะเจ้า
ยูริจะไปเก็บอย่างก็ลูก
ไปเก็บเออหูเจ้า
<laughs> ยอดฟักทองไง
แล้วก็
คนเหนือเปิ้นฮ้องว่ายอดบะน้ำแก้ว
หนูนึกว่ายอดบนน้ำเขียว
ยอดบะน้ำแก้ว อุ้ยยายเก็บผักกาดจอตัวเอง อุ้ยยายจะจอผักกาด
ยาย ยายยาย
ยายก็รีบก็อย่าไปรีบบอกคนเดียวนะ
มันจะแหลมเจ้า
ที่หนึ่งไปรีบบอกคนเดียวก็ได้รีบ หลังลอยปล่อยๆ เออ เออ
ยาย ยาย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 
คั่วใส่ไข่ กินได้
อันนี้อันแม่เจ้านี่ของยายของแม่ เรื่องของไข่เจ้าแม่
นี่แหละคืออาหารของยูริ นี่ไง นี่ยอดนี่
เนื้อแกงใส่นี่จะ
อุ้ย อันนี้มีชีตัว ผักชีนี่เราต้องเอาไป ไปทำ ทอดหมูเนาะกับน้ำพริกอะ กับน้ำพริกหนุ่มอะ
อ๋อ นี่ยายอันนี้เป็น